ก็สวัสดีทุกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Aorus Master นะ ตัวเนี้ย ก็คุณสมบัติโดยรวมนะ เอาแค่ภายนอกอะ่ะ เหมือนกับตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Aorus Master ที่ผมเคย unbox ไปนะ ก็คือจะเป็น อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ Max Cover Cooling แต่แต่ตัวเนี้ยให้แรมมา สิบกิก สี่ปีอะสี่ปี ประกัน สี่ ปี โอ้โหมีด้ามจับด้วยนะว่าไงอะว่าไง ถือเป็นกระเป๋าได้เลยอะเลย แพ็กเกจดีมากตัวนี้แบบบอกเลยว่าดีแบบดีมากๆ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สามพัดลม อย่างข้างหลังเหมือนกันเดะ ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ปะเห็นปะมีพอร์ตมาให้หกพอร์ตอะเต็ม steam เต็มเหนียวเลยครับ อยากต่ออะไรตามสบาย ก็มาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะ มันมีอะไรบ้างผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน ไม่เคยดู unbox ชาวบ้านด้วย ไม่เคยดูรีวิวชาวบ้านด้วย ก็เก็บ เก็บความตื่นเต้นไว้กับตัวเอง เพราะว่าจะจัดอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้เหรอ แกะได้ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยอยากใช้คัตเตอร์มากเท่าไหร่นะ ผมพวกทะนุถนอมกล่องมากๆ คือกล่องมันทำมันดี ก็เลยแบบอยาก อยากให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ ได้มีกี่อันเนี่ย โอเค อุ้ย เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะ เนี่ย ดูนะ เป็นแม่เหล็กนะเนี่ย ดูนะ เห็นปะเห็นปะแม่เหล็ก แค่ข้างบนก็ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะ โอเค คิดสภาพเหมือนเปิดกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่เขาใส่รหัสกันอะกระเป๋าสูทอะนะ ปับ โอเค ตรงนี้ติด นี่ มีอะไรบ้างหนอ อันดับแรกที่เห็นเลยนะ คู่มือ คู่มือ คู่มือมีอะไรบ้าง ขอดูสักครู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่มือให้อะไรบ้าง เหมือน สามจุดเจ็ดศูนย์ ไหม ที่ให้คู่มืออะไรมาก็ไม่รู้ โอเค เหมือนกันเป๊ะ ก็จะมีควิกไกด์กับแค่ลงทะเบียนเฉยๆนะ ไม่มีอะไร ไม่ต้องทำมาก็ได้นะ จริงๆแล้วสำหรับผมพวกนี้ เปลืองงบเปล่าๆ คุณเอาตังค์มาทำอย่างอื่นก็ได้นะ โอเค ชั้นนี้เอาออกนะดูนะ ชั้นนี้เอาออกนะ ปั๊บ โอ้โห กูว่าเอา สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มาจับวางไว้นะ ข้างในนี่เหมือนกันเป๊ะ แต่โฟมเนี่ย ดีกว่า ดีกว่า โฟมนี่คือดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเพจอะ เป็นเพลทอะ เอาไว้ให้ติดหน้าคอมอะไรเงี้ย เป็นกาว สาม เอ็ม นะ ผมจะไม่เอาออกมา ก็เรามาดูพระเอกดีกว่า อึ๊บ อึ๊บ ข้างในมีอะไรอีกไหมเนี่ย ข้างในมีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มี ว้าว สุดยอด ก็เก็บไปอย่างดีๆ เป็นไงล่ะ ดีมาก กล่องคือดีมากๆแบบ ผมว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะ กล่องแบบดีเกินไปอ่ะ Gigabyte Polyfill Gigabyte Polyfill โอเค ตัวป้องกันนะ ใช้เองอยู่แล้ว ดึง ใช้เองอยู่แล้วก็ดึงได้เลยตามสบาย ขอวางดีๆก่อน ทุกอย่างต้องแบบดีๆ นี่ ว้าว จัดว่าใหญ่ไปไหน อึ๊บ โอ้โห โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย คือความใหญ่ อ่ะ ดูความใหญ่มันก่อน คือใหญ่กว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อีกสองคืบอ่ะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ผมว่ามีบรรทัดอยู่นะนี่นะทุกคน ขอวัดให้ดูเลยแล้วกัน หนึ่งเซน เจ็ดเซนเป๊ะ ความ ความกว้างนะของการ์ด เจ็ดเซนก็คือ เจ็ดเซนนี่คือกี่นิ้ววะ เจ็ดเซนนี่คือสามนิ้วนะ เกือบสามนิ้วอะ สองจุดแปด สองนิ้วกว่า เกือบสามนิ้วอะ ความกว้าง ตรงนี้ก็เป็นสลักลาย Aorus นะ ตัวนี้เป็น Aorus นี่พระเอกจริงคือตรงนี้ เห็นไหมครับ คืออะไร อันนี้ก็คือไฟเฉยๆนะ แต่เป็นไฟที่แบบลูกเล่นอ่ะ อันนี้สวยมากตัวจริง ผมลองละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะ เหมือน สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยเป๊ะเลย พวก Aorus Master เนี่ยทำนี้หมด อันนี้จะเป็นแบบตัวแบบสกรีนธรรมดาเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นยี่ห้อ Aorus แล้วก็ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ คือหนักแบบหนักมากอะตัวนี้แบบหนักกว่านี้ไม่เคยเจอการ์ดจอหนักขนาดนี้มาก่อน หนักจริงๆ ทุกคน แต่สำหรับผมนะ อย่างหนึ่งเลยที่มันติดใจก็คือมันชอบติดสติ๊กเกอร์รอบรอบนี้ไหมเราก็ต้องมาแกะ คือไม่แกะก็ใช้ไม่ได้เข้าใจปะ เห็นปะถ้าไม่แกะก็ใช้ไม่ได้อ่ะดู นี่ ตัวที่แล้วผมรีวิวอะไรไปวะ ผม unbox อะไรไปวะ เอ็ม เอส ไอ ให้พอร์ตมาสี่รู หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาม Display Port นี่จัดเต็ม เอาไปเลยอย่างละสาม Display Port สาม เอช ดี เอ็ม ไอ สาม สุดยอด หก พอร์ต ต่อ หก จอ สุดยอดจริงอะตัวเนี้ย ก็ ก็หมดแล้วนะ ไม่รู้จะ unbox เพื่ออะไรแล้วตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้จะเป็น Team Up Fight On เห็นปะ กูเห็นหรือเปล่านะ Team Up Fight On แล้วตรงนี้ ผมจะเปรียบเทียบกับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ ว่ามีอะไรแบบต่างกันบ้างตรงนี้แหละ อ่ะ ก็ไม่มีแล้ว เห็นปะ คนครับ นี่คือ สามศูนย์แปดศูนย์ Aorus Master ครับ นิ้วมือผมไม่ติดแล้ว โอเค ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็จะทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งต่อไปผมจะเป็น unbox อะไรนะ แต่อยาก unbox อะไรแปลกๆบ้าง ก็ถ้าใครใจดีอะไรก็ส่งมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ